น ข้าราชการบำนาญ สมรสกับพันตรีฉลาดนาคอ้น เสียชีวิตแล้ว มีบุตรธิดาหนึ่งคน บุตรคนที่สอง นางจารุวรรณ ลัคนานันท์ ข้าราชการบำนาญ สมรสกับพันตำรวจตรีสมพงษ์ ลัคนานันท์ เสียชีวิตแล้ว มีบุตรธิดาสองคน บุตรคนที่สาม นายจิรศักดิ์ เมนกูล ทำธุรกิจส่วนตัว สมรสกับนางแสงดาว เมนกูล มีบุตรธิดาสองคน บุตรคนที่สี่ นายอิทธิภพ เมนกูล ผู้จัดการภาคบริษัท เอ ไอ เอ จำกัด สมรสกับร้อยตำรวจเอกหญิง สมใจกล่อมจิต มีบุตรธิดาหนึ่งคน บุตรคนที่ห้า นายชัยยา เมนกูล ทำธุรกิจส่วนตัว สมรสกับนางสาวเบญจากิจประเสริฐ มีบุตรธิดาสองคน